คำล่ำลือพิสดาร เรื่องเล่าขานพิศวง โลกหลังตะวันลับ จากนิตยสารเรื่องเร้นลับฉบับที่ ห้าหนึ่งห้า นะคะ มนุษย์เที่ยงคืน เรื่องแปลกๆบนโลกนี้มีมากมายปริศนาที่ปรากฏขึ้น และมนุษยชาติณเวลานี้เนี่ยยังขบกันไม่แตก บางเรื่องแปลก บางเรื่องประหลาด บางเรื่องท้าทายมันสมองมนุษย์ให้คิดให้ค้น ให้ตีปริศนาให้แตก กระนั้นเอง ก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ปริศนากันได้ง่ายๆ ยังค้นหาคำตอบและพยายามตีความทั้งทำความเข้าใจกันอยู่ อย่างเรื่องที่จะพูดถึงในอีกหลายบทต่อไปนี้ก็คือเรื่องราวและความแปลกประหลาด ของโลกอีกใบหนึ่งที่เกิดขึ้นในยามที่ทุกคนเลิกจากงานเลิกกิจกรรมในช่วงเวลากลางวันไปแล้ว ถูกต้องแล้วครับ มันเป็นโลกที่เร้นลับ หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วนั่นเอง โลกยามสนธยายามที่พระอาทิตย์ลับฟ้าไปแล้วเป็นโลกที่นิยามได้ยาก นักวิทยาศาสตร์เองเคยบอกว่า โลกในระยะกลางวัน จะไปกลางคืนเป็นโลกที่ไม่เสถียร คำว่าไม่เสถียรในทางของนักวิทยาศาสตร์หมายถึงความไม่แน่นอนในเรื่องของสสารพลังงานและอุณหภูมิ สสารบางอย่างถูกความร้อนทำให้อ่อนตัวในเวลากลางวันและจะกลับคืนรูปเป็นแข็งตัว เพราะอุณหภูมิลดลงในเวลากลางคืนหรือว่าพลังงานความร้อนที่สะสมมาทั้งวันก็ค่อยๆถ่ายเทออกหรือว่าเย็นตัวลดอุณหภูมิลงในเวลากลางคืน ทั้งอุณหภูมิล้วนมีการเปลี่ยนแปลงหลังตะวันลับขอบฟ้าไปทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้คนสัตว์และสิ่งของซึ่งต่างก็มีการเปลี่ยนแปลง ในประเทศไทยเราเอง หลังโลกตะวันลับฟ้าเป็นโลกอีกโลกหนึ่งที่มีอะไรหลายๆอย่างที่คนโบราณไม่ไว้วางใจ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากความมืดที่เริ่มปกคลุมตั้งแต่พระอาทิตย์ลับฟ้า ดังนั้นเนี่ยภายใต้ความมืดหรือว่าม่านวิกาลที่ครอบคลุมเป็นเวลานาน จึงทำให้คนโบราณไม่ค่อยไว้ใจในเรื่องพวกนี้นัก อาจจะเชื่อว่า เพราะภายใต้ความมืดมิดสลัวลางนั้นมีอะไรบางอย่าง ที่มีความเร้นลับและเราเองก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ ยังซ่อนเร้นอยู่ ก็เป็นได้ คนเก่าคนแก่เคยพูดกันไว้นานแล้วว่า ย่ำยามสนธยาเป็นช่วงเวลาที่อะไรก็เกิดขึ้นได้ กลางวันจะไปกลางคืนจะมา เป็นเวลาที่ไม่ชี้ชัดว่ากลางคืนหรือกลางวัน ดังนั้นผู้สูงอายุจึงมักเตือนไม่ให้เรานอนหลับในช่วงเวลาเย็นๆ เพราะอาจจะไม่สบาย ส่วนหนึ่งมาจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วฉับพลัน ทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทัน ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยคนเก่าคนแก่ไม่ไว้ใจ แล้วก็คอยเตือนลูกหลานอยู่เสมอ เมื่อมีการนับและกำหนดเวลาบางช่วงก็คือนับตั้งแต่พระอาทิตย์เริ่มทอดตัวลงต่ำตั้งแต่บ่ายแก่ๆจนถึงค่ำมืดดึกดื่น คำเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวชี้ชัดเรื่องเวลา ดังคำที่เรามักจะพบกันอยู่เสมอๆ เช่นยามเย็นจะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็ย่ำยามสนธยา ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาราวๆ เอ่อ สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็พระอาทิตย์อัสดงตะวันรอนก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ถึง สิบแปดนาฬิกา แล้วก็ช่วงเข้าใต้เข้าไฟดูคร่าวๆแล้วก็จะน่าประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ย่ำค่ำก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วง สิบแปดถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง สิบเก้านาฬิกา โพเพลก็คือหลังเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไป ส่วนคำว่าพบค่ำก็จะอยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ สิบเก้าจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบนาฬิกา และหลังจาก ยี่สิบนาฬิกาไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเวลากลางคืนโดยสมบูรณ์ ซึ่งในสมัยกว่าร้อยปีมาแล้วเนี่ย ณ เวลานี้ไม่ค่อยจะมีใครจะเดินทางไปไหน หากมีธุระจริงๆก็จะอาศัยคบใต้คบไฟจุดส่องนำทาง หรือว่าหากจำเป็นจะต้องมีการเดินทางในเวลากลางคืนก็จะอาศัยแสงจันทร์ อาศัยดวงดาวต่างๆเป็นตัวชี้นำทาง เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องบอกทิศทางอย่างสมัยนี้ จะเห็นได้ว่าการแบ่งระยะเวลาในยามค่ำจะมีระยะเวลาที่ใกล้เคียงคาบเกี่ยวกันเยอะแยะ และคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเวลากลางคืนก็มีอยู่ไม่ใช่น้อยเลย